ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ ก็อยู่โคกหนองนาน้อยๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง พอดีก็เปลี่ยนน้ำครับ สูบน้ำมาใส่บ่อดินเนาะครับเนาะ สูบเพิ่งแล้วล่ะพี่น้อง ถึงเวลาก็จะให้หัวอาหารนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง กำลังสิเริ่มตัวใหญ่เนาะครับเนาะ ก็เอาขึ้นมาจากกระชังแหละครับ เพราะว่าสงสัยว่ากระชังคล้ายๆ คือกระชังสิรั่วแหมพี่น้อง ก็เลยฟ้าวเอาขึ้นมาก่อน พอตรวจเบิ่งจริงๆ แม่นอีหลีครับ กระชังมันรั่วนะครับเนาะ แนวก็เป็นแพแหล่สิพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่ามันออกหลายปานใดเนาะครับเนาะ ทีแรกก็ให้หัวอาหารอยู่ซุมื้อแหละครับ เบิ่งไปเบิ่งมามันเริ่มลดลง อ้าว อยู่ในกระชังนะครับ ก็เอามาเบิ่งจริงๆ ฟ้าวเอาปลาขึ้น เอากระชังขึ้นมา กระชังมันขาดพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ การเลี้ยงปลาอยู่ในกระชังในน้ำ แนวกระชังมันก็บ่ค่อยทนปานใดเนาะครับเนาะ มันก็เป็นแพแหล่ธรรมดาซี้นะครับเนาะ บางเทื่อมันก็เพิ่งซื้อมาแหละครับ บางเทื่อบ่อนเพิ่นหยิบมันครับ เขาบ่หยิบ กระชังมันขาดเองเนาะครับเนาะ ทั้งๆ ก็เพิ่งซื้อมาแหมครับ มันแตกเอง มันแตก เนี่ยก็ด้ายเนาะครับเนาะ ด้ายก็จะบ่ด้ายอันนี้ แล้วไปถืกกับน้ำ มันก็ขาด ทั้งๆ กระชังซื้อมาใหม่ๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาก็มาให้หัวอาหารปลา อาหารกบ ให้อาหารไก่เนี่ยครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ ก็ดีก็สูบน้ำ สูบน้ำมาใส่ครับ ก็น้ำอยู่ในสานี่แหละครับ เปลี่ยนน้ำ ก็จะมาให้พุ้นล่ะครับ อันกระชังพุ้น กับให้กบ กับไปให้อยู่ข้างใต้นำนะครับ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้ก็บ่มีหมอกหรอกครับ เพราะว่าฝนตกรินเนาะครับเนาะ อากาศดีครับ ก็จะไปให้หมู่พุ้นล่ะครับบัดนี้ ให้หมู่พุ้น อากาศเย็นสบายดีครับ หลังฝนตกมาเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตอีสานเนาะครับเนาะ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ ต่อยอดให้เจ้าของ ฟ้ามืดมาอีกแล้วพี่น้อง ถืกฝนก็งามดีเนาะครับเนาะ ไก่ก็ย่างนำก้นครับ เด็กอยากกินหัวอาหาร อยากกินข้าวนะครับเนาะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย สดชื่นดีครับ หายใจเต็มปอดดี พี่น้องท่านใดมาเห็นคลิปนี้จั่งใดก็ขอให้เฮงปังมั่งมีนะครับเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชม ก็อยู่นำท่งนำท่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ต่อยอดให้เจ้าของนะครับเนาะ ข้าวกำลังเริ่มจะออกฮวงแล้วพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ กบก็บ่ยังหลายนะครับ กบก็เหลือประมาณ 70 โตนี่ล่ะพี่น้อง ก็จำหน่ายไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ พี่น้องเพิ่นก็เอาไปทำกับข้าวเฮ็ดนี่กันล่ะครับ สั่งอยู่ครับ สั่งก็บ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเก็บเงิน เพิ่นบ่เก็บเงินปลายทางนะครับ พอดีผมก็บ่ได้ทำระบบในการบัญชีของโดยทางโอนกันทางโทรศัพท์นะครับเนาะ ผมก็บ่ได้ทำอีหลีแหละครับพี่น้อง มันก็เลย แต่ก่อนเนี่ยผมสั่งกบ เพิ่นก็เก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นบ่เก็บเงินปลายทางพี่น้องเอ้ย มันก็เลยสั่งลำบากอยู่ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆ ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 15 ตุลานะครับเนาะ ขอทุกท่านมีความสุขในการดำรงชีวิตสุผู้สุคนเด้อครับ